ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราอยู่กับเกม อะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ชื่อเกมเหมือนกัน แต่เราเล่นมากันได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ผมไม่ได้อัด ขี้เกียจก็เลย อัด อัดสักหน่อย ครับ เล่นถึงเวลสี่ห้า เวลนี้รู้สึกจะบั๊กแล้วนะครับ ถึงเวลสี่ห้าคือบั๊กเลย งอ เพิ่งตื่น ไม่มีอะไรทำ ยัง เก้าโมง เอ้ย ยังจะสี่โมงอยู่เลย เราจะไปบู๊กันละ เราต้องไปแบบเงียบๆ ไม่ต้องเงียบก็ได้วะ ไปโว้ย ใครก็ได้มาคอยหนุนหน่อยดิ โอ้ไม่มีใครมาหนุนเลย มันบอกว่าอะไรวะ มันบอกว่าอะไรวะ แต่ผมไม่โหดถึงขนาด แบบ ติดอันดับ มาแล้วหนึ่งลาย มาแล้วหนึ่งลาย โอ้โคตรชุลมุน ไม่นะ เจอ เจอ เจอเก่งกว่า ตายแน่ ตายแน่เรา ตายแน่ แล้วเดี๋ยวเรากลับก่อนนะเดี๋ยวเรา เรากลับฐานเราก่อน กลับมาสะเลือดอย่างนี้เลย เรามาหิวเลือดกันแป๊บ เราต้องการแบบฮิว ไปไปไป สมรภูมิอันเดือด ผมผมยังอัพอะไรไม่เต็มนะ ต้องอัพให้เต็มก่อนนะ เราค่อยไปลุยกับมัน เอาโว้ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ แลกหน่อยนะ มันเป็นตามฤดูกาล เอาแหลกแหลกแหลกครับ แบบ เหมือนมันในนี่ เอ้า หิวเต็มแล้ว มาไม่ได้ทำอะไรเลย อืมเดี๋ยวเรา สามสิบหก กิ๊กจอมหลอนนะครับชื่อผม ชื่อจอม จริงๆชื่อนี้ก็ไป ไปเรียนแบบของมาครับ ไปเล่นอยู่เกมหนึ่งไม่ใช่จอมหลอนเออเท่ดี ลอกเรียนลอกเรียน อ๋อ เรามาคอยแบบ มาช่วยเพื่อนๆเราอยู่อย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย เจอ เจอใครเจอใครมาดิ มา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  โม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  เฮ้ยยิงแรงอยู่ เราต้องคอยระวัง มันยิงแรงใช้ได้อยู่ แหลกนิดนึงนะ เฮ้ยมันยิงแรงใช้ได้ ไม่ถึงโว้ย ได้แล้ว หรือว่า เฮ้ย นั่นมันในตัว บอสนะครับ ไอ้ไม่ใช่บอสดิ ไอตัวใหญ่อะ ไอตัวที่เมื่อกี้โดนมันยิงครับ และเรามาช่วยเพื่อน ตื้อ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 อ๋อ สมรภูมิรบ สมรภูมิรบครั้งครั้งนี้นี่แบบ เฮ้ย ไปลุยไปช่วยคนอื่นมั้งดิเฮ้ย เอาเริ่มถอยเริ่มถอย เริ่มถอยเหรอวะ เอาถอยกันใหญ่ ถอยกันใหญ่ถอยกันใหญ่ เรามาอยู่นี้ครับ เฮ้ยตอนนี้เราติดอันดับสี่ เฮ้ยติดอันดับห้า อันดับสี่ครับ อันดับสี่ อย่างไว เอ้าไอ้นั่นตายแล้ว งอ สูงสุดคือติดแค่อันดับหนึ่งแล้วก็โดนเขานำไปอันดับ ไปอันดับสอง ก็ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันแหละ ไปดี คันนี้ สี่สิบกิโลแล้ว จริงๆตัวเคนี่น่าจะย่อมาจากกิโลนะ แบบรถถังมันหนักเท่าไหร่ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ยิงกันต่อว่า เอาตัวนี้สีแดง สีแดงแล้วนะหมดแล้วครับ เอา สีเราเองครับเป็นที่หนึ่ง ตอนนี้เราเป็นเจ้าแล้ว ต้องให้อันดับหนึ่ง เอ็ม จี Happy เอ้าอันดับโอ้สี่เหมือนเดิม ต้องไปปั๊มเวลแล้ว เมื่อกี้มันจะเรียกมาอันดับสาม แล้วก็โดนมันแซง โดนเพื่อนตัวเองแซง เดี๋ยวนะ นี่เราบุกมาถึงฐานมาเลยเหรอวะ อ้าว ตายครับ เล่นใหม่เล่นใหม่ เวลหนึ่ง ไม่เอาวะ เกมนี้ก็พาหัวร้อนได้
ถ้าเป็นหนี้ร้อยล้าน คุณจะทำยังไง
เมื่อเรา ตัวโหดๆแล้วเราแพ้
ฮัลโหล
แล้วสำหรับวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บาย